นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ยอดฮิตสำหรับแต่งรถจักรยานยนต์ สำหรับใครที่รักในความเร็ว โดยเฉพาะชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชีวิตจิตใจ เชื่อว่าคงรู้กันดีว่า อุปกรณ์ตัวไหนยี่ห้อใดบางที่ขาดไม่ได้สำหรับแต่งให้รถคู่ใจของตน ประเภทของมันต้องมี ต้องหามาใส่เสริมเติมความเท่ให้ดูหล่อเฟี้ยวฟ้าว ไว้ขับโชว์สาวให้กับเจ้าสองล้อคันโปรด แต่ก็ต้องดูด้วยว่าแต่งรถมอเตอร์ไซค์แบบไหนอาจโดนด่านเรียก เพราะผิดกฎหมายได้ แต่นักบิดจะรู้ไหมว่าของแต่งรถบางชิ้น เห็นชิ้นเล็กๆ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าราคาจะไม่เบา อย่างที่เห็น มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ 1. ล้อซี่ลวดบวกยางหน้าแคบ ผิดกฎหมายไหม ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ดูจากความแข็งแรงและประเภทรถ ถามว่าล้อและยางแคบ นี่ผิดกฎหมายจราจรไหม หากมันไม่แข็งแรง รถใหญ่ทำมาให้ดูล้อเล็กๆ ก็อาจจะโดนเรียกไปตรวจสอบเครื่องกันบ้าง รถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ รุ่นเล็กอาจจะทำได้ แต่หากเป็นบิ๊กไบค์ล้อแคบคงอันตราย แต่ซี่ล้อสีทั้งแบบชุบทอง ชุบโครเมียม และอื่นๆ เป็นที่นิยมของเหล่านักบิดมาก เพราะล้อแบบนี้มีน้ำหนักเบา ปั่นรอบขึ้นง่าย แต่ข้อเสียก็มีเช่นกัน เพราะเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็ว มีโอกาสประสบอุบัติเหตุได้มากกว่า เพราะยางยึดเกาะถนนไม่ดีเท่าล้อเดิมนั่นเองครับ 2. ไฟส่องสว่าง ไฟหน้า ไฟท้าย และไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟตัดหมอก สปอตไลท์ ผิดกฎหมายไหมครับ แน่นอนครับว่าผิดครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับว่าไฟแต่งมอเตอร์ไซค์ผิดกฎหมายไหม ทางหน้าปัดและล้อแบบนี้ คุณตำรวจเห็นโดนเรียกแน่นอนครับ ไฟหน้าไฟท้าย ไฟมอนิเตอร์ เป็นอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ จนเกิดไอเดียมองว่ามันเท่ในยามค่ำคืน แต่ก็มีข้อควรระวังเช่นกัน เพราะการดัดแปลงไฟหน้าแบบนี้ ไฟซีนอนหรือ LED ย่อมส่งผลต่อวิสัยทัศน์ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆ ดังนั้นควรเลือกใช้แบบที่ไม่สว่างมากจนเกินไป ใช้สีไฟที่ถูกต้องตามกฎหมาย และควรเลือกร้านและอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและเพื่อนร่วมเส้นทาง ส่วนเรื่องของราคานั้นก็ต้องมีหลักร้อยบาทไปจนถึงหลักพันขึ้นอยู่กับรุ่นและยี่ห้อ ท่อไอเสีย ผิดกฎหมายไหม บางรุ่นเท่านั้นนะครับที่ผิดกฎหมาย อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่นักบิดทั้งหลายนิยมแต่งกัน ช่วยเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ให้ใกล้เคียงเสมือนได้บิดรถมอเตอร์ไซค์สูตรหนึ่งก็ว่าได้ การติดตั้งท่อไอเสียใหม่ โดยไม่มีตัวกรองสารพิษ ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนครับ เพราะท่อแต่งตัวนี้เป็นท่อไอเสียที่ไม่มีไส้กรอง ทำให้มีเสียงดังเป็นเอกลักษณ์และ ระบายไอเสียออกเร็ว ระบายความร้อนได้ดี ส่งผลโดยตรงต่ออัตราเร่ง แต่ข้อเสียก็มีเช่นกัน ทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น เพราะไอเสียออกเร็วเกินไป บางคันเลือกแบบผ่าโล่งให้เสียงบิดดังมากขึ้น ส่วนเรื่องของสังคมนั้นก็คงต้องยอมรับว่าไม่เป็นที่ปลาบปลื้มอย่างแน่นอน โดยเสียงที่ดังกว่ามาตรฐานผลิตมาจากโรงงาน โดยเฉพาะถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ เสียงจะดังมาก ส่วนเรื่องของราคานั้นถ้าไปใช้ช่างผ่าตามร้าน ราคาจะอยู่ระหว่าง 400-800 บาท หากซื้อตามร้านค้าออนไลน์ก็มีขายตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักหลายพันบาทก็มีแล้ว ก็แล้วแต่คุณภาพของชิ้นงานด้วยครับ โช้คหลังแต่ง ผิดกฎหมายไหม บอกเลยครับว่าไม่ผิด แต่งโช้คต้องคำนึงด้วยว่าถ้าคุณเป็นคนขับขี่ช้าใจเย็น ควรเลือกโช้คอ่อนนุ่มจะทำให้ไม่เจ็บ ก้นเวลากระแทกตอนที่เจอทางขรุขระ หรือถ้าคุณเป็นพวกใจร้อนใส่เต็มรักความเร็วควรเลือกใส่โช้คแข็ง เพราะเวลาขับขี่ที่ความเร็วสูงหรือเข้าโค้งรถจะไม่ส่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นยังขึ้นอยู่กับว่า น้ำหนักตัวของผู้ขับขี่ด้วย ส่วนเรื่องของราคาขึ้นอยู่กับรุ่นและยี่ห้อด้วย มีตั้งแต่หลักเกือบพันไปจนถึงหลักหลายพันก็มีครับ การติดตั้งโช้คใหม่ที่ไม่ได้มาจากโรงงานถือเป็นการดัดแปลงสภาพรถจักรยานยนต์ แต่เนื่องจากโช้คตัวใหม่ส่วนมากที่นำมาติดเพิ่มทำให้เพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่เพิ่มขึ้น จึงไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ ยกเว้นโช้คที่ทำมา สีแสบตามีไฟกระพริบ นั้นอาจจะโดนด่านเรียกได้ 5. เบาะปาด เบาะปาด ผิดกฎหมายไหม ไม่ผิดครับ ถ้าไม่ได้เป็นมอเตอร์ไซค์ป้ายเหลืองเอาไว้รับผู้โดยสาร การแต่งเบาะถือเป็นการปรับเปลี่ยนรูปทรงของรถมอเตอร์ไซค์ให้ดูโฉบเฉี่ยวสไตล์รถแข่งมากขึ้น ส่วนใหญ่ทำเพื่อให้บอดี้ของรถดูบางลง เข้ากับล้อซี่ลวด หรือชุดแต่งรอบคัน แต่จะไม่ได้ช่วยให้ผู้ขับขี่นั่งแล้วสบายขึ้นแต่อย่างใด ตรงกันข้ามนั่งแล้วปวดก้นไม่สบาย แต่ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของผู้ขับขี่ด้วย ถ้ามีไว้นั่งคนเดียว ทะเบียนป้ายดำก็ไม่เป็นอะไร แต่หากเอาไว้ขับรับผู้โดยสาร แบบวินมอเตอร์ไซค์รถแบบนี้กรมขนส่งไม่ให้ผ่านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ